ยายจะแกงหมูใส่ฟักทองเด้อนี่ เดี๋ยวยายตำเครื่องก่อน เอาพริกลง โอ้ สี่หน่วยพอมั้งเนาะ เผ็ดหลายมันก็จะ กระเทียมลง เอาเยียงๆ กัน เอากระเทียมลงไป เดี๋ยวตำเครื่องไว้ก่อน เอากระเทียมลงไป ขอเกลือสักนิด นิดๆ ก็พอแล้ว พอ เอาโขลกให้มันแหลก ยายจะโขลกพริกให้มันแหลกก่อน เอา คือว่า โขลกพริกให้มันแหลกเรียบร้อย บ่แหลกแล้วก็ได้ดอกเนาะ อาหารอีสานบ้านนานี่ เอาพอ พอแล้ว แล้วเดี๋ยวเครื่องใส่ เอาหมูหม้อ หมูลงไป เครื่องแกงลงไป เอาเครื่องแกงลง เอาน้ำปลาลง แกงหมูบ่ต้องใส่ปลาร้า ขอแต่น้ำปลา เอาพอ ผงชูรสลงไปพร้อม ฟักทองกับคั่วทีหลัง อันนี้ตะไคร้ยายบ่ตำเด้อนี่เด้อ ตะไคร้ยายสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นก็วางลงเลย เอายายจะคั่วบัดนี้ ค้างหม้อ ค้างหม้อก่อน ยายขึ้นนั่งโต๊ะก็บัดนี้ มันต่ำกว่าหม้อ ขอนั่งโต๊ะก่อน เอาคั่วเนื้อหมูจักหน่อยก่อน ค่อยจะเอาฟักทองคั่วนำ ขอน้ำปลาจักนิด เกลือใส่ครบแล้ว เกลือใส่ตำนี่ตำครบแล้ว อ้าว ไว้จักแป๊บ เดี๋ยวฟักทองลงคั่ว อ้าว ยายสิฟักทองลงเด้อบัดนี้เด้อ ฟักทองก็ล้างเรียบร้อยแล้ว อึบลงไป เอาคั่วไปเรื่อยๆ ก่อน ค่อยสิใส่น้ำ คั่วไปเรื่อยๆ ก่อน เดี๋ยวจักบึดก็สิใส่น้ำ บ่แกงหลายดอก กินสองคนกับตา ลูกเขาบ่อยู่ จะหากินเขา อ้าว ยายสิขอใส่น้ำเด้อบัดนี้เด้อ พอส่ำนี้ก็พอแล้ว เนี่ยมันหดแล้ว อ้าว ขอใส่น้ำลงไป เดี๋ยวเบิ่งก่อน เอาน้ำหลายน้ำน้อย เอาอีกก่อน เพื่อฟักทองสุก เอาจัก 30 นาทีค่อยสิมาเบิ่งเอา เออ พอ ปิดไป ฝาปิดอยู่ไสล่ะบัดนี้ ฝาปิด เดี๋ยวหาฝาปิดก่อน พอ ฝาปิดไว้ก่อน แกงบ่ยากดอก แกงฟักทอง อ้าว ปิดไว้ 30 นาทีค่อยมาเอา ยายจะเปิดเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย สุกแล้วเนี่ย สุกแล้ว หม้อน้ำก็แห้งแล้ว เดี๋ยวยายขอชิมจักหน่อยก่อน ขอใส่น้ำปลานิดๆ พอแล้ว ยายปิดไว้ ยายจะปรุงแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ยายจะปรุงแล้วเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ โอ้ย หอมห่วยๆ ไปกินข้าว